พอมีเลื่อยไฟฟ้าปุ๊บนี่แบบ ไวเลย แป๊บเดียวเนี่ย แล้วก็คำนวณ การไหลของท่อนซุงเนี่ยนะ ต้องมาตัด ต้นไม้ที่มันอยู่ตามยอดเขาให้มันไหลลงไปข้างล่างอ่ะ ให้มันไหลลงไปจุดที่เราจะสร้างบ้านอ่ะ เสร็จแล้วก็ไม้มาเนี่ยเอาไม้มาไหลไปกองรวมกันตรงจุดที่เราแบบเตรียมไว้ โคตรง่าย มีเลื่อยไฟฟ้ากับ โลบกันนี่แบบโอ้โหการสร้างบ้านนี่เป็นอะไรที่แบบง่ายจัดๆ ประหยัดเวลาได้เยอะฮะ อันนี้น่าจะชั้นบนสุดนะตรงนี้ น่าจะชั้นที่4มั้ง ชั้นที่4น่าจะร่วงนั่นไง โอเค ไม่ต้องมีบันไดฮะ บ้านเราไม่จำเป็นต้องมีบันไดแค่มีเชือกก็ขึ้นไปชั้นบนได้ฮะ ฟ้าบ งี้ง่ายดีเว้ย โอเคขึ้นไปถึงชั้นบนแล้ว เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเชือกฮะ ฟาร์มเชือกมีเยอะๆเลย จะได้ปีนขึ้นไปได้ไม่ต้องมีบันได ว่าไงเวอร์จิเนีย โอเคตอนนี้ หอคอยฝั่งแรกเสร็จแล้ว นี่กำลังไปสร้างหอคอยอีกฝั่งหนึ่งฮะ เดี๋ยวต้องวางให้มัน เดี๋ยวต้องเล็งให้มันตรงกัน เพราะเดี๋ยวผมจะทำสะพานเชือกเชื่อมกันนะ ต้องเล็งแนวดีๆ อะไรวะเนี่ย มาสองตัวเลยเหรอวะ ตายไหม ตายวะ ตรงไหม หอคอยฝั่งนี้ตรงกับฝั่งนู้นไหม น่าจะตรงแล้วนะ ฟึบฟึบ เสร็จแล้วก็ทำเดี๋ยวทำสะพานข้ามไป เนี่ย อันนี้ผมทำที่ดักไม้ไว้ไม่ให้ไม้มันไหลร่วงไปข้างล่าง เวลาเอาไม้วิ่งมาตาม zipline ก็มากระแทกตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะมา โดนไม้ตรงนี้ดักไว้ฮะ แต่เราก็จะหยิบไปใช้ได้ง่ายๆ หอคอยคู่ กู้พิภพ เสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยมาจากไหนนะ ขึ้นได้ปะวะ เสียงอะไรวะ ขึ้นได้ไหม ได้ โอเค จะได้ขึ้นไปง่ายๆ ฮึบ โอเค ขึ้นมาได้ละ ขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เวอร์จิเนียอยู่ไหนวะ โดนไม้ทับตายไปแล้วเหรอ โอเค หนึ่งชั้น สองชั้น ไอเด็กเหี้ยเต็มเลยว่ะ ต่อชั้นสาม ต่อเสาชั้นสาม ฟับ โอ้โห มึงเดินขึ้นลงบ้านกู สบายเลยนะ ไอ้เวน เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว แม่งเอ้ย เดี๋ยวบ้านกูพัง ลูกคอร์สโบล่วงอีก แม่งเอ้ย มาผจญ เอ้ย ลูกคอร์สโบ กิ้งไปแล้ว ไอเวนพวกนี้แม่งมารผจญจริงๆว่ะ กี่ชั้นแล้ววะ โอ้ล่วง โอ้ เจ็บหนัก หนึ่ง สอง สาม สามชั้น เชียร์ดาดฟ้าเสร็จแล้ว ดาดฟ้าเสร็จแล้ว สร้างไม่ทันเสร็จเลย เวอร์จิเนียมันขึ้นไปนั่งได้ไงวะนะ เก่งว่ะ ปีนเชือกได้วะเวอร์จิเนีย แล้วก็เอาเชือกมาใส่ เชียร์ปีน ได้แล้วฮะ ได้แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ขึ้นเดี๋ยวว่า ถูก ดูเวอร์จิเนียนั่งดิ <laughs> จะไม่ร่วงใช่ไหม โอเค ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการทำสะพานเชื่อมอะ ทำสะพานเชือกเชื่อม3หอคอย เอ้ย 2หอคอย หอคอยคู่ ชั้น2แล้วกัน ผมจะเชื่อมที่ชั้น2โอเค แล้วก็ลากไปอะ ลากเชือกไป ลากเชือกไปเชื่อมกับฝั่งโน้น เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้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  โอเค เชื่อมกับ ชั้น2ฝั่งนี้ โอเค แล้วก็เชื่อมอีกเส้น เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ เอาไม้มาวางใช่ไหม เดี๋ยวไอ้สลิงเส้นนี้เดี๋ยวลบทิ้งเนี่ย สลิงเส้นนี้ไม่ใช้ละ เฮ้ยล่วง เอาไม้ไปวางข้างล่าง ฮึบ ลงไปชั้นสอง โอเคเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วทางเชื่อม พอดีเป๊ะ เอียงนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ สะพานเชื่อมสองหอคอย แม่แจ่มไว้ จ้ามจริง เอ๊ะมันใส่เสื้อด้วยอ่ะ มันเอาชุดใครมาใส่วะคนป่า คนป่าแม่งใส่เสื้อยืดว่ะ เสื้อยืดเกงยีน คนป่าเผ่านี้ใส่เสื้อยืดเกงยีน อันแน่เอ้ยเสื้อโปโลเสื้อโปโล เสื้อโปโลเกงยีนเว้ย เอาขำขำ ไปขโมยชุดใครมาใส่เนี่ย โอ้ยเชี่ย เกาะกูแตก ตายไหมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ยังไงมึงยังไง ไอ้เวรเกาะกูแตก2อันเลย โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วฮะหอคอยคู่เรา เหลือแต่นี้นะติดไฟ เพิ่มแสงไฟให้ตัวอาคารก่อน มันต้องเปิดหนังสือตลอดเลยวะเนี่ย โอเคน่าจะ work น่าจะดูดีฮะ ดูใช้ได้อยู่อะ ตรงนี้มัน ต้องเอาไม้มาเรียงต่อกันไว้เพื่อให้แบบขึ้นบันไดตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะ กระโดดเหยียบไม้แล้วก็ขึ้นบันไดง่ายขึ้น แล้วก็ปีนเชือกขึ้นไปฮะ ชั้น2มีสะพานข้ามตรงนี้ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น3ก่อน ชั้น3ติดไอ้นี่ด้วยดีกว่า หัวกะโหลก หมุนก่อนหมุนหมุน เล็งก่อน เล็งดีๆฟ้าบ แจ๋ว แล้วก็ขึ้นไปชั้น4ชั้น4นี้ดาดฟ้า โอเค ได้นะไฟบนดาดฟ้า ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นด้วย พอเริ่มมืดก็เริ่มเห็นไฟแล้ว ตรงนี้ไม่มีโคมไฟนี่หว่า ไม่เป็นไร ชั้นนี้มีหัวกะโหลกแล้ว ฟึบปึ๊บปึ๊บ มันก็สว่างได้แค่นี้แหละ มืดตึบ โอเค ไฟก็สว่างอยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไฟสว่าง โอเคเลย สว่างอยู่ สว่างอยู่ แต่หัวกะโหลกนี่มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ ไอ้คบไฟ <coughs> คบไฟติดกำแพงนี่สว่างมากเลย สว่างโคตร โอเค ในที่สุด หอคอยเราก็เสร็จแล้ว เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่งมาอีกแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวเหอะ มึงเห็นบ้านกูเป็นอะไรวะ เฮ้ย มันสู้กันวะ เออเอาดิเอาดิ สู้มันดิเพื่อน สู้มันดิเพื่อนสู้มันดิเพื่อน เออสู้มันดิ เฮ้ยมีคนป่าอยู่ในบ้าน ไม่โดนเหรอวะ เฮ้ยลูกหมด ลูกคอร์สโบหมดวะ ไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ อีเวนนี่เข้ามาในบ้านกูได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยตัวไกลพันอยู่ในบ้าน เฮ้ย เอ้ยล่วง ล่วงบ้าน ตกบ้าน มาดิวะ มาดิวะ ไปไหนแล้ววะ